สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความลับที่คนในครอบครัวหลาโพรู้ และสำคัญมากในคดีไม่ใช่เรื่องที่พวกหูแว่วคิดกันหรอก ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำน้อง ยกเว้น ไอ้ซอทิพย์ แต่ มันหดหัวไม่ยอมออกมา แล้วคนมีคลิปก็รอมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สตช.เท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ไอ้ซอรู้จึงไม่มีประโยชน์ต่อคดีเลย แต่สิ่งที่ครอบครัวหลาโพรู้มีประโยชน์มาก สิ่งที่เป็นความลับนั้นคือสิ่งที่ตาชาญพูด ผ่านกล้องต่อหน้าย่าอาชิ ในวันที่ชัยพลโดนหมายจับ ตาชาญพูดว่าตารู้ว่าใคร ให้สงสัยลุงพลแต่ตาพูดไม่ได้ และคลิปนี้ก็โดนลบไปเพราะมันคือความลับนั่นเอง อีฉันหยอดไว้ให้คิด ในคดี11นั้น ถ้าเราจับได้ว่า เจ้าพนักงานมีอคติในการทำคดีแล้วก็ แจ่มปึ้งปึ้ง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า จริงค่ะป้าคิดว่าเขาคงตั้งธงไว้แล้วจากคลิปตาชาญหลุดปากวันนั้น หนูก็ได้ยินตาชาญแกหลุดออกมาค่ะถัดมานะครับบอกว่า มีคลิปป้าพูดไว้เป็นข้อข้อมีข้อหนึ่งป้าพูดว่าเขาตั้งธงไว้และมีผู้ใหญ่ เลี้ยงแกะเยอะเรารู้ว่าเราสู้กับอะไรอยู่แต่เราจะสู้ให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะขอให้ฟ้ามีตาทนายตั้มและทีมงานสู้ๆจ้าถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะป้าเคยพูดไว้ ถัดมานะครับบอกว่าผู้สูญเสียก็พูดเองว่าตำรวจให้บอกว่าสงสัยลุงเขาก็รู้กันทั้งประเทศนี่ไงเป็นเหตุผล ให้ผมไม่เชื่อตำรวจเพราะเขามีธงไว้แล้วถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ ผู้สูญเสียเคยพูดเหมือนกันความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความเหมือนอีกอย่างของคดีหวย 30 ล้านกับคดีกกอก นอกจาก 2 คดีจะมีลุง 2 คดีจะมีทนายจำเลยคนเดียวกัน แล้วยังมีอีกอย่างที่เหมือนกัน คดีหวย 30 ล้าน มีคลิปก้มเก็บหวย ที่ไม่มีใครมีบุญได้เห็น จนถึงชั้นฎีกาจะพิพากษาอยู่แล้ว คดีกกอกก็มีคลิปวิเศษที่เห็นนายพ่อนายแม่อุ้มศพขึ้นเขาของไอซอที่คาดว่าคงไม่มีใครได้เห็นอีกเช่นกัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าคดีเมืองกาญ มีคนประกาศว่าเจ้าของหวยตัวจริงคือใคร คดีที่กกอกมีคนยืนยันว่าฆาตกรตัวจริงคือใคร ถัดมานะครับบอกว่า มันอาจไม่ใช่คนก็ได้นะพี่โถน ถัดมานะครับบอกว่า สัตว์ประเภทหนึ่ง รูปร่างคล้ายคน ถัดมานะครับบอกว่า แถวบ้านผมเรียกพี่เฮงครับ ถัดมานะครับบอกว่าพี่เฮงซวย ถัดมานะครับบอกว่าเง้อเหนื่อยใจฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า คลิปมีจริงจ้ะ มีมหาบอกว่าถ้ารักลุงพล อยากช่วยลุงพลจริงๆน่ะทนายตั้มต้องไปขอคลิปจาก มาดามเองเท่านั้น ถัดมานะครับบอกว่า นกผีจะงาบทนายแน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่ารักและหวังดีกับลุงพลมาก ด้วยการยื้อหลักฐาน ที่โวว่ามีจริงเพื่อรอให้ลุงเข้าสังเตก่อน ถ้างั้นก็เก็บไว้ดูเองเถอะนะ ถัดมานะครับบอกว่า เหมือนอีกอย่างหนึ่งหวย 30 ล้านมีน้ำเต้าหู้ หลานสาวปลอมของครูปรีมาเป็นพยาน คดีชัยพลก็มีมาดามมาในคราบ FC ถัดมานะครับบอกว่า จริงดิ 2 คดีนี้มีคลิปเป็นไม้ตายที่คุยว่าสามารถพลิกคดีได้ แต่ไม่อาจเปิดเผยได้พะนะ แล้วจะเอามาคุยทำไม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีนายชัยพลฟ้องอัจฉริยะศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง ด้วยเหตุที่ว่าคำพูดของจำเลยไม่ได้ยืนยันตัวโจทก์การกระทำของจำเลยจึงไม่มีความผิดหมิ่นประมาท ดิฉันงงจริงๆ คำพูดของจำเลยไม่ยืนยันว่าเป็นตัวโจทก์แล้วคดีน้องชมพู่มีลุงพลหลายคนหรือคะ รออุทธรณ์ก็แล้วกัน งงจริงๆ คำพูดหมิ่นแน่ๆ แต่ไม่ระบุว่าเป็นโจทก์นี่ก็นะ ฟังกันเอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ฟังแล้วค่ะ มีคำว่าลุงพลชัดเจน ถัดมานะครับบอกว่า เหนื่อยใจจริงๆระบุชัดแถมมีคำแวดล้อมที่เจาะจงได้ชัดถัดมานะครับบอกว่ารออุทธรณ์เลยค่ะป้าแต่คืนนี้น่ะเถยต้องออกมาตีปีกผับผับ สนั่นไลฟ์แน่ถัดมานะครับบอกว่าแน่นอนที่สุดเฮ้อเห็นความยากลำบากของการกำจัดคนชั่วไหมคะมันง่ายที่คิดจะด่าใครยังไงใส่ร้าย ง่ายๆแต่พอเราจะใช้สิทธิ์กลับยุ่งยากรอเป็นปีเพื่อจะยกฟ้องถัดมานะครับบอกว่าเหนื่อยหัวใจมากๆเลยค่ะป้าเห็นใจทั้งคนถูกกล่าวหาและเห็นใจทั้งคนทำคดีค่ะถัดมานะครับบอกว่าศาลคิดว่าเป็นลุงพลพันลาวมั้งครับถัดมานะครับบอกว่า แสดงว่าคดีน้องผลไม้มีหลายลุงพล กับไม่ระบุแปลกงงถัดมานะครับบอกว่า ต้องเหนื่อยอุทธรณ์ต่อ คืองงกับการตัดสินถ้าบอกว่าคำพูดเหล่านั้น ไม่หมิ่น ยังเข้าใจง่ายกว่า หมิ่นแต่ไม่ได้ระบุตัวโจทก์ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าเหตุผลคือคำพูดไม่เข้าข่ายหมิ่นแต่กลับกลายเป็นไม่ระบุตัวโจทก์คือต้องให้พูดชื่อจริงว่าชัยพลวิภางี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ 3 พฤศจิกายน 64 ศาลจังหวัดสมุทรปราการนัดฟังคำสั่งคำพิพากษาคดีชัยพลฟ้องแปะคดีหมิ่นประมาท ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าแปะจะไปเปล่าลุ้นๆถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยไปครับถัดมานะครับบอกว่า คดีมีมูลครับนัดพร้อมต่อเลยสืบเสร็จประหารหัวล้านเลยคดีเยอะเกินรกศาลฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าประหารเพราะจะได้ไม่เปลืองงบประมาณชิมิถัดมานะครับบอกว่า ติดตามค่ะถัดมานะครับบอกว่าถามแบบผู้ไม่รู้กฎหมายโจทก์ต้องมาฟังด้วยไหมคะหรือไม่ก็ได้ถัดมานะครับบอกว่า มาตอบหน่อยถัดมานะครับบอกว่าตอบให้แล้วนะครับพี่ถัดมานะครับบอกว่า เห็นป้าบอกจำเลยไม่มาก็ได้ครับถ้ามาเกิดคดีมีมูลใส่กุญแจมือเข้าห้องขังเลยรอประกันตัวล้านจะกลัวมากไม่มาก็ได้แต่ไปมอบตัวแล้วเตรียมเงินประกันเลยได้ครับความรู้จากป้ายานล้วนๆครับถัดมานะครับบอกว่าอ้าวถามถึงโจทก์ผมไปตอบจำเลยฮ่าฮ่าฮ่าเอาคนตอบไปประหารถัดมานะครับบอกว่า ตอนผมเป็นจำเลยจำได้โจทก์ไม่มาครับ ให้ทนายมา แต่ มัน10 กว่าปีมาแล้วถัดมานะครับบอกว่า รอฟังข่าวดีถัดมานะครับบอกว่าโจทก์ไม่จำเป็นต้องไปศาลครับกรณีมีทนายให้ทนายดำเนินการให้ครับนัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาส่วนจำเลยจะมาหรือไม่มานั้นศาลจะมีหมายเรียกนัดให้ฟังครับถ้าคดีมีมูลต้องประกันตัวเพื่อสู้คดีกันต่อไปถ้าไม่มาจะออกหมายจับครับถ้าไม่มีมูลก็รอดตัวไปครับถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะถัดมานะครับบอกว่าถ้าแปะไปคดีมีมูลก็ได้ใส่โรเล็กซ์เลยแต่แปะน่ะคงไม่กล้าไปหรอกครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีคนถามกันมาเยอะว่าดิฉันมีความเห็นอย่างไรกับคลิปที่ว่าเห็นหน้าคน4คนที่ ร่วมกันอุ้มศพน้องชมพู่ไปอำพราง บนภูเหล็กไฟ ดิฉันตอบตรงๆตามนี้นะคะ โดยให้ฐานข้อเท็จจริงอยู่ที่คลิปนี้มีจริง ถ้าคลิปนี้มีตัวตนจริงๆจะเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์แก่จำเลยทั้งสองในคดีนี้มากเพราะเป็นหลักฐาน ใหม่ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแต่คลิปนี้ จะมีประโยชน์หากนำไปเข้าในกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องการนำเข้าทำได้3ประการ 1. มอบให้ทนายในคดี นำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาก่อนการนัดพร้อม 23 พฤศจิกายนนี้ 2. นำคลิปนี้ไปกล่าวโทษ คนในคลิปโดยตรงว่าก่อเหตุกระทำต่อศพ 3. เผยคลิปนี้ต่อสาธารณะให้เป็นดราม่าแบบเดียวกับเรื่องโจ้ถุงดำที่เปิดแล้ว ให้สังคมกดดันหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างสตช.ให้ขยับตัว นี่คือความเห็นของดิฉันต่อเรื่องคลิปนายซอหากมีจริงแต่ถ้าไม่มีจริง เป็นแค่เรื่องเล่ามีแนวโน้มว่าผู้เล่าหรือผู้สร้างเรื่องนายซออาจจะมีความผิด ในฐาน นำความเท็จเข้าสู่ระบบ เพราะมีความเสียหายจากเรื่องเล่านี้ อย่างน้อยๆ ก็ ผู้ตายที่ถูกนาย ซอกล่าวหาว่าเป็นลูกชู้